สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Worker Channel วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกม Among Us กันนะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ ดูคลิปนี้จบสามารถเล่นเกมได้อย่างโหดอย่างเทพเลยนะทุกคน จะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลย Let's go สำหรับด้านซ้ายมือนะทุกคน จะเป็นการเล่นแบบ local นะทุกคน แต่ที่เราจะเล่นก็คือเล่นแบบออนไลน์นะทุกคน คลิกเข้าไปเลยปุ่มออนไลน์นะทุกคน คลิกเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน สำหรับช่องบนสุดใช้ในการเปลี่ยนชื่อนะทุกคน เราสามารถพิมพ์ชื่อได้ตามต้องการเลยนะทุกคน สำหรับข้างล่างลงมานะทุกคน Create Game นะทุกคน จะเป็นการสร้างห้องเราจะเป็นหัวห้องนะทุกคน ข้างบนสุดก็จะเป็นแมปนะทุกคน ให้เลือกได้ตามใจชอบ ล่างลงมาก็จะเป็นจำนวนนักฆ่านะทุกคนจำนวนนักฆ่าจะมี 1 2 และ 3 นะทุกคน เลือกได้ตามใจชอบนะทุกคน ล่างลงมาก็จะเป็นแชทนะทุกคน สามารถเลือกภาษาได้ตามใจชอบของเราเลยนะทุกคน สำหรับด้านล่างสุดก็จะเป็น จำนวนผู้เล่นนะทุกคน จะมีตั้งแต่ 4 คนถึง 10 คนนะ เลือกได้ตามต้องการเลยนะจ๊ะ แต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ให้เข้าไปที่ Find Game นะทุกคน คือช่องสำหรับการค้นหาห้องนะทุกคน ห้องที่เขาสร้างไว้ให้แล้วนะทุกคน เราแค่กดเข้าไปเล่นแค่นั้นสำหรับช่องสุดท้ายนะทุกคน Private Game นะทุกคน ใช้สำหรับCopy Code ที่เพื่อนส่งให้เรานะทุกคน เพื่อนสร้างห้องเสร็จแล้ว เขาส่งให้เรานะทุกคน เราก็ กดเข้าไป Enter Code แล้วก็วางนะทุกคน จะเป็นการเข้าไปในห้องของเพื่อนที่เพื่อนสร้างไว้นะทุกคน สำหรับด้านขวาสุดนะทุกคนจะเป็นการเลือกทวีปนะทุกคน เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้เราจะเข้าไปเล่นเกมกันนะทุกคน กดเข้าไปที่ Public แล้วก็ Find Game นะทุกคน กดเลย กดเข้ามาแล้วจะมีห้องให้เลือกนะทุกคน เลือกเข้าได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน จะชอบแมปไหนหรือจำนวนนักฆ่ากี่คนนะทุกคน เลือกเข้าได้ตามสบายนะทุกคน กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าห้องมาแล้วหน้าตาห้องเริ่มแรกก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ให้เราเดินไปที่คอมพิวเตอร์นะทุกคน จากนั้นกดปุ่ม Custom เพื่อทำการเปลี่ยนสีหรือใส่หมวก ปรับเปลี่ยนตัวละครได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน พอรู้ปุ่มหน้าจอแล้วเราก็เข้าไปเล่นเกมกันเลยนะเพื่อนๆสำหรับเกม Among Us เกมนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝ่ายนะทุกคน ฝ่ายแรกคือ Crewmate หรือผู้เล่นทั่วไป ฝ่ายที่ 2 คือ Imposter หรือนักฆ่า ซึ่งในแต่ละตาเกมจะสุ่มให้เราเองว่าเราจะได้เป็นฝ่ายไหนนะทุกคน หน้าที่ของ Crewmate หรือผู้เล่นทั่วไป คือ 1. เอาตัวรอดจาก Imposter หรือนักฆ่า 2. ทำ quest ทำ quest ไปเรื่อยนะทุกคน โดยแต่ละ quest จะไม่เหมือนกัน การทำ quest สามารถเปิด map ดูได้นะทุกคน โดย quest ที่เราจะไปทำ map จะเป็นสีเหลืองนะทุกคน หรือจะมีลูกศรนำทางเราไปนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น quest ง่ายๆนะทุกคน กดกดที2ทีก็จบแล้ว 3. ถ้าเราตายแล้วหรือโดนฆ่านะทุกคน เราจะกลายเป็นผี ซึ่งสามารถไปได้ทั่ว map เลยนะทุกคน แต่เรายังสามารถทำ quest ได้นะทุกคน 4. วิธีการชนะรูปแบบแรกคือ ให้หลอดมุมขวาบนเต็มนะทุกคน ได้มาจากการที่ทุกคนช่วยกันทำ quest นะทุกคน การทำ quest นี้สำคัญที่สุดนะทุกคน อย่ามองข้ามเป็นอันขาดสำหรับหน้าที่ของ Imposter หรือนักฆ่า 1. ฆ่าคน แต่อย่าให้คนอื่นจับได้นะทุกคน 2. บทบาทนี้ไม่สามารถทำ quest ได้ แต่ไปยืนเนียนได้นะทุกคน ไปยืนเนียนให้เพื่อนคิดว่าตนเองเป็นคนปกตินะทุกคน 3. สามารถมุดท่อระบายน้ำได้นะทุกคน แต่คนปกติจะไม่สามารถมุดได้ ระวังล่ะ อย่าให้คนอื่นเห็นนะทุกคน
ข้อ 4
สามารถพังของได้โดยการกดที่ map แล้วจะมีให้เลือก 4 อย่างนะทุกคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะโคตรป่วนกับพวกประชาชนปกติมากเลยนะทุกคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสามารถโคตรป่วนกับพวก crewmate มากๆนะทุกคน วิธีการเอาชนะของนักฆ่าหรือ Imposter นะทุกคน คือตีเนียนฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆ ฆ่าไปแบบลับๆนะทุกคน อย่าให้คนอื่นจับได้ ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนคนอื่นเหลือน้อยนะทุกคน เราก็จะชนะนะทุกคน เมื่อเราเจอศพนะทุกคน ให้กดปุ่ม report นะทุกคน จะเป็นการโหวต การโหวตแบ่งเป็น 2 แบบนะทุกคน 1. โหวตแบบพบศพ ถ้ามีคนมาเจอศพก็สามารถกดเข้าสู่หน้าโหวตได้ทันทีนะทุกคน โดยการกดปุ่ม report มุมขวาล่าง แล้วก็คนที่ฆ่าก็สามารถกดโหวตได้เหมือนกันนะทุกคน ถ้าคิดว่าตัวเองแถเก่งก็กดเลยนะทุกคน การโหวตแบบที่2นะทุกคน โหวตแบบเร่งด่วน ก็คือสามารถกดได้ตรงจุดที่มี cooldown นะทุกคน ถ้ามีเหตุการณ์ที่ Imposter หรือนักฆ่าป่วนก็ไม่สามารถกดได้นะทุกคน หรือปุ่ม Emergency นั่นเองสำหรับวิธีการกดโหวตตัวละครนะทุกคน ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นใครที่เป็นนักฆ่าก็สามารถกดปุ่ม skip ได้ตรงมุมซ้ายล่างนะทุกคน ถ้ามั่นใจว่าใครเป็นนักฆ่าก็สามารถกดโหวตได้เลยนะทุกคน โดยกดที่ตัวละครแล้วกดเครื่องหมายถูกนะทุกคน แล้วจะมีปุ่มแชทที่มุมขวาบนนะทุกคน สามารถปั่นคนได้ คุยได้ว่าอะไรเป็นยังไงนะทุกคน แต่จะพิมพ์ได้แค่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะทุกคน สำหรับคำแนะนำอื่นๆนะทุกคน 1. เกมนี้สามารถสร้างห้องได้โดยการเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะทุกคน 2. หัวห้องสามารถเปิดสาธารณะกับส่วนตัวเมื่อเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะได้นะทุกคน 3. ตั้งค่าในเกมได้ เช่น ความเร็วในการเดิน vision การมองเห็นต่างๆ หัวหน้าห้องสามารถทำได้คนเดียวนะทุกคน 4. เล่นกับเพื่อนจะสนุกมากกว่านะทุกคน เพราะในเกมจะไม่มีไมค์หรือแป้นพิมพ์จะพิมพ์ภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะทุกคน สำหรับภาษาไทยก็พิมพ์ยังไม่ได้นะทุกคน 5. ถ้าเรามีเพื่อน 5-6 คนเป็นกลุ่มเล็กๆนะทุกคน แนะนำให้ปรับนักฆ่าแค่ 1 คนนะทุกคน แต่ถ้ามีเพื่อน 7 คนขึ้นไปแนะนำให้ปรับนักฆ่า 2 คนนะทุกคน เพราะจะเพิ่มความสนุกในเกมนะทุกคน สำหรับนักฆ่าสามารถปรับตั้งได้สูงสุด 3 คนนะทุกคน แล้วแต่เราจะปรับนะทุกคน แต่ถ้าสำหรับใครไม่มีเพื่อนหรือไม่มีกลุ่มเพื่อนที่จะเล่นด้วยนะทุกคน แนะนำให้ไปหากลุ่มเพื่อนใน Facebook นะทุกคน อย่างที่ผมทำอยู่นะทุกคน รับรองมันสุดๆนะทุกคน และแนะนำให้ใช้โปรแกรมในการพูดคุยสื่อสารนะทุกคน โปรแกรมต่างๆที่ใช้ในการเปิดไมค์อย่างเช่น พวกโปรแกรม LINE หรือโปรแกรม Discord และโปรแกรมต่างๆนะทุกคน ที่สามารถคุยกันเปิดไมค์ได้ ซึ่งจะเพิ่มความสนุกมากขึ้นนะทุกคน และที่สำคัญขอแนะนำว่าอย่าไว้ใจใคร สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณในการรับชม Thank you very much.
Feel the sun.